สวัสดีครับเพื่อนๆ สวัสดี คุณผู้ชมด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับ คนเกษตรมือใหม่ครับผม ก็ได้มา เย็นๆแล้วนะครับ ตอนจากหัวค่ำแล้วนะครับ วันนี้นะครับ ก็ได้มาพรวนดินนะครับ พรวนดินอะโวคาโดนะครับ อะโวคาโดต้นนี้นะครับ เพื่อนๆนี่นะ ก็ ปลูกไว้เมื่อวันที่ 14 นะครับ 14 มีนาคมนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณ น่าจะ 8 เดือนนะครับ 7-8 เดือนนะครับ เพื่อนๆนี่ ปลูกตั้งแต่ต้นเล็กๆนะครับ ประมาณ 60-70 เซนติเมตรนะครับ ตอนนี้ก็ นี่ครับ ไม่ถึงแล้วนะครับเพื่อนๆ 2 เมตรกว่าแล้วครับนี่ครับ 2 เมตรเกือบ 3 เมตรแล้วครับ นี่นะครับ ผมปลูกเมื่อวันที่ 14 นะครับนี่อะโวคาโดไม่รู้ต้นพันธุ์อะไรนะครับ <laughs> ที่ผมเคยลงคลิปไปนะครับ ตอนนี้โตแล้วครับโตเยอะเลยนะครับ โตมาก พอดีวันนี้ก็ได้พรวนดินให้นะครับ เพื่อนๆนี่นะครับ แล้วก็หญ้านะครับนี่หญ้าที่ผมตัดออก จากสวนนะครับ กองไว้นะครับ ก็จะมาคลุมนะครับ คลุม ห่มดินให้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้อากาศค่อนข้างที่จะเริ่มจะ อากาศก็เริ่มจะแห้งแล้วนะครับ เพื่อนๆนี่นะ คลุมดินนะครับ ก็ นี่ครับ ห่มดินครับเพื่อนๆนี่นะ ก็จะ พรวนแล้วก็ห่มดินให้นะครับ เวลารดน้ำก็จะได้ชุ่มๆนะครับ จะได้ชุ่มตลอดเวลานะครับเพื่อนๆ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับเพื่อนๆ นี่นะครับ โตไวนะครับ โตไวมากอะโวคาโด มีอยู่ 4 ต้นนะครับ นี่เรียบร้อย ครับผม <laughs> อะโวคาโด ต้นโต โตไวมากเลย ไม่รู้สายพันธุ์นะครับไม่รู้สายพันธุ์ไม่รู้สายพันธุ์อะไรนะครับ ไม่รู้จะเป็น อะไรนะ สายพันธุ์ ปีเตอร์สันหรือว่าสายพันธุ์อะไรเนี่ยที่ผมไม่รู้นะครับเพราะว่า พี่สาวมาให้นะครับพี่สาวเป็นพ่อเมล็ดนะครับ โตแล้วนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆวันนี้มาพรวนดินนะครับพรวนดินแล้วก็ห่มหญ้าให้ห่มดินให้ นะครับจะได้มีความชุ่มชื้นนะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับผมนำเพื่อนๆมา ดูอะโวคาโดนะครับต้นนี้นะครับอีกต้นหนึ่งก็ต้นนั้นนะครับ ขอจบคลิป เพียงแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ